วันที่ 24 พฤษภาคม พ.ศ. 2565 เวลา 08.30 น.นายบุญส่ง มหัจฉริยะธีระ ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยผู้บริหาร พนักงาน และผู้ช่วยพนักงาน ดำเนินกิจกรรม ธรรมใจดีมีสุข PEA Happy Soul โดยจัดให้มีการสวดมนต์ไหว้พระ เจริญจิตภาวนา ตามบทเจริญพระพุทธมนต์ โดยนำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า กล่อมเกลาจิตใจให้คิดดี ทำดี สร้างภูมิคุ้มกันด้านจิตใจ ช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดจากการดำเนินชีวิตประจำวัน ณ ห้องโถงชั้น 3 อาคาร 2 การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดขอนแก่น
PEA สว่างทั่วทิศ สร้างคุณภาพชีวิตทั่วไทย